1 ครู 1 นวัตกรรม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ชื่อนวัตกรรม การจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง ระดับปฐมวัย ความเป็นมาและความสำคัญ เด็กปฐมวัยเป็นวัยที่สำคัญที่สุดสำหรับพัฒนาการของชีวิตมนุษย์ สิ่งที่เด็กได้รับประสบการณ์และการเรียนรู้ในช่วง 6 ปีแรกของชีวิต วางรากฐานของพัฒนาการทุกด้านควรเริ่มตั้งแต่ระดับปฐมวัย เพราะการปูพื้นฐานให้เด็กมีความพร้อมนั้น ขึ้นอยู่กับการฝึกอบรมเลี้ยงดูเด็กตั้งแต่เยาว์วัย การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการจัดกิจกรรมที่ผสมผสานหรือบูรณาการในทุกกิจกรรม เป็นกระบวนการการเรียนรู้ที่เด็กได้รับประสบการณ์ตรงทำให้เด็กค่อยๆซึมซับความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และกล้าแสดงออกในด้านปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ทำให้เกิดความรู้สึกรัก และมีความอนุรักษ์ในการรักษาธรรมชาติ มีความภูมิใจ รักในบ้านเกิดของตน กิจกรรมตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นกิจกรรมที่เด็กปฐมวัยได้ในชีวิตประจำวัน และคุ้นเคยเป็นอย่างดี ประกอบกับการที่คุณครูได้จัดสภาพแวดล้อมกระตุ้น และชี้แนะเด็กปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง เมื่อเด็กทำกิจกรรมทุกครั้ง จึงส่งผลให้เด็กเผชิญกับปัญหา และได้ฝึกประสบการณ์การแก้ปัญหา โดยลงมือกระทำและคิดด้วยตนเอง คุณครูเป็นเพียงผู้สนับสนุนให้เด็กควบคุมตนเอง ในการแก้ปัญหาในแต่ละกิจกรรม โดยการทำซ้ำๆตามความพอใจ จะช่วยให้เด็กได้พัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหาได้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือ การให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเอง จากเหตุผลดังกล่าว คุณครูจึงมีความต้องการที่จะพัฒนาการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งถือเป็นเรื่องที่นามธรรมยากต่อความเข้าใจของเด็กปฐมวัย คุณครูจึงออกแบบกิจกรรม MRY ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กเกิดความเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการพัฒนาทักษะการช่วยเหลือตนเองในด้านปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน ในด้านการแต่งกาย การรับประทานอาหาร การเก็บของเล่นของใช้เข้าที่ รวมถึงการรู้จักประหยัด อดออม และการรู้จักเลือกอย่างมีเหตุผลด้วยตนเอง ทำให้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กลายเป็นรูปธรรมสำหรับเด็กปฐมวัย เด็กเข้าใจ และสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข วัตถุประสงค์ของนวัตกรรม 1. เพื่อพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการ เศรษฐกิจพอเพียงของเด็กปฐมวัย โดยการนำหลักความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน มาใช้เป็นหลักปฏิบัติจริงในการจัดกิจกรรม และจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัย 2. เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้านของเด็กปฐมวัย ผ่านกิจกรรม MRY 3. เพื่อสอดคล้องกับชุมชนในการเป็นศูนย์รวมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียน เป้าหมายเชิงปริมาณ เด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านแม่ลายเหนือ ชั้นอนุบาล 3 ทุกคน เป้าหมายเชิงคุณภาพ ช่วยส่งเสริมพัฒนาการการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้แบบบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง ระดับปฐมวัย ลำดับขั้นตอนการดำเนินงาน 1. กำหนดเป้าหมาย โดยการพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง ของเด็กปฐมวัย 2. การวางแผนดำเนินการโดยวิเคราะห์สภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ การหลักสูตรปฐมวัย สาระที่ควรเรียนรู้ ประสบการณ์สำคัญ 3. เตรียมวัสดุอุปกรณ์ 4. ลงมือปฏิบัติงานตามแผนกิจกรรม MRY 5. ตรวจสอบผลงาน โดยการประเมินการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการ เศรษฐกิจพอเพียงของเด็กปฐมวัย 6. ปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้น โดยออกแบบเพิ่มเติมจากหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำเงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรมเสริมเพิ่มเข้าไป การใช้ทรัพยากรในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการ เศรษฐกิจพอเพียงของเด็กปฐมวัย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กเกิดความเข้าใจ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อย่างเป็นรูปธรรม ผลการดำเนินการ ผลที่เกิดขึ้นตามจุดประสงค์ เด็กเกิดความเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากสิ่งที่เป็นนามธรรม ไปสู่รูปธรรมที่ชัดเจน และสามารถนำไปใช้ได้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข บทเรียนที่ได้รับเด็กทุกคนรู้จักและเข้าใจในการใช้ชีวิตแบบพอเพียง มีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี การเผยแพร่ผลงานให้กับเพื่อนครูในโรงเรียน การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ กิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ปาติก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมแข่งขันฉีกตัดปะ ระดับปฐมวัย ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมแข่งขันปั้นดินน้ำมัน ระดับปฐมวัย ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมประติมากรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3
สวัสดีค่ะ น้องสจีค่ะ น้องเฟย่าค่ะ น้องมะเฟืองค่ะ และเจ้าสุมินค่ะ วันนี้เรามาขายกะหล่ำปีกันนะคะ วันนี้ กะหล่ำปีสดๆเลยนะคะ ถ้าไม่เชื่อลองชิมดูนะคะพ่อคุณแม่คุณพ่อ ปลูกไว้เลยนะคะโลละ10 บาทเองนะคะ โลละ10 บาทอร่อยอร่อยแล้วเราจะมาชิมกันดูนะคะ โอ้โห อร่อยมาก
กรอบกรอบหวานฉ่ำค่ะ
กรอบกรอบหวานฉ่ำค่ะ กรอบกรอบแล้วก็ชู นะคะ ใครอยากกินก็มาสั่งเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ดิฉันขอจบการนำเสนอนวัตกรรมเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ